7 วิธีใช้บัตรเครดิต ใช้บัตรเครดิตยังไงให้ถูกต้องสำหรับมือใหม่ เพราะบัตรเครดิตเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมอะ่ะ ถ้าเกิดเราใช้ดีใช้ถูกต้องนะมันมีแต่ได้อะ่ะมันคุ้มมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ผิดแต่แรกนะครับ โอ้ยบาดเจ็บสาหัสแน่นอนนะ เป็นหนี้บานรับรองได้เลย ฝากกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์แล้วนะครับ ก่อนสมัครบัตรเครดิตนะครับ ให้เราศึกษารายละเอียดของบัตรเครดิตและธนาคารนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะ มันก็จะมีทั้งเรื่องของธนาคาร ระดับบัตรที่จะสมัครนะ รายละเอียดของบัตรข้อจำกัดสิทธิพิเศษต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิพิเศษอย่างเช่น UOB เนี่ยจะได้รับเงินเครดิตคืน 2,000 บาท เมื่อเราใช้จ่าย อย่างน้อย 1 ครั้งทุกเดือนนะ เดือนละ 500 บาทนะ แล้วก็มีกระเป๋าสิทธิพิเศษอย่างอื่นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพลาดไปเนี่ยก็คืออดไปเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าผมพลาดไปนิดนึงของ UOB นะ อดกระเป๋าเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการเลือกบัตรเครดิตเนี่ยเลือกให้เหมาะกับเราด้วยนะ อย่างเช่นคนชอบซื้อของใน Shopee เนี่ยลองไปสมัครบัตรเครดิตของ Shopee ของกสิกรดูนะ คนที่ชอบซื้อของที่เซ็นทรัลเนี่ยก็จะมีบัตรเครดิต The One Card อยู่ คนที่ชอบเดินทางนะครับก็จะมีบัตรเครดิตที่สะสมไมล์ด้วยนะ แต่อันนี้ต้องเป็นพวก ขึ้นเครื่องบินเดินทางนะครับ ซึ่งช่วงนี้อาจจะลำบากนิดนึง ซึ่งพวกบัตรเครดิตทั้งหมดที่ผมว่าไปเนี่ย ถ้าเกิดคุณสมัครให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณนะ มันก็จะได้รับผลประโยชน์ได้เต็มที่ที่สุดเลยนั่นเอง แล้วก็จะมีบัตรเครดิตเฉพาะทางหลาย ๆ ใบเนี่ย ก็อาจจะคุ้มกว่าที่คิดก็ได้นะครับ ข้อ 2 นะ ใช้บัตรเครดิตผ่อนสินค้า 0% เท่านั้นนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าสินค้าราคามากกว่า 3,000 บาทนะ มักจะยินดีรับการผ่อนชำระ 0% 3 เดือน 6 เดือน หรือ 10 เดือนอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อของที่ไม่ได้ผ่อน 0% นะครับ มันทำให้เราเสียดอกเบี้ยไปฟรีๆอ่ะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะกันนะครับว่าบางร้านเนี่ย ถ้าเกิดเราผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะ เขาคิดเงินเราเพิ่มด้วยนะครับ ข้อ 3 นะครับ รู้วันสรุปบัญชีวันครบกำหนดชำระ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจ่ายค่าบัตรเครดิตได้ตรงเวลาด้วยนะ แอบบอกนิดนึงนะครับว่าเราสามารถเลื่อนบัญสรุปบัญชีเนี่ยเอาไว้วันไหนก็ได้นะครับ ได้แค่ 1 ครั้งต่อปีนะ ก็แนะนำว่าเอามาอยู่หลังเงินเดือนออกเนี่ยจะดีที่สุดนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีบัตรเครดิตหลายใบนะครับ พยายามเลื่อนวันสรุปบัญชีของบัตรเครดิตทุกใบเนี่ยให้มาตรงกันนะ เราจะได้ไม่ลืมเวลาจ่ายเงินนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจ่ายเงินตรงตามเวลาเนี่ยก็จะไม่เสียดอกเบี้ยไม่เสียค่าปรับแถมไม่เสียเครดิตด้วยนะครับ ข้อ 4 นะครับ การชำระบัตรเครดิตนะครับ ไม่ควรชำระขั้นต่ำนะ ควรจะชำระเต็มยอดเงินเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราชำระขั้นต่ำเนี่ยเราจะโดนดอกเบี้ยนะ แถมดอกเบี้ยที่ว่าเนี่ยมันคิดจากยอดเต็มนะครับ สมมติว่าเรามียอดหนี้อยู่ประมาณ 100 บาทละกัน ถ้าเกิดว่าเราชำระขั้นต่ำเนี่ยเราโดนดอกเบี้ย 1 บาท แต่ถ้าเกิดว่า เราชำระขั้นต่ำแบบว่าชำระไป 99 บาทเลยนะ เหลือหนี้อยู่บาทเดียวอะแล้วก็ยังโดนดอกเบี้ย 1 บาทเท่าเดิมนะครับ ดังนั้นอย่าชำระขั้นต่ำชำระให้เต็มเลยจะดีกว่านะ ข้อ 5 นะครับ ระบุวงเงินก่อนใช้บัตรเครดิตจะดีกว่านะครับ บางครั้งบัตรเครดิตเขาให้วงเงินมาเยอะมากอ่ะ เยอะแบบหลักแสนเลยก็มีเหมือนกันนะ UOB ให้ผมมาหลักแสนเลยเนี่ย ก็ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวซื้อเพลินแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะเอาไปใช้ด้วยเนี่ยโอ้โหจะได้เสียหายไม่เยอะนะ ถ้าเกิดว่าเราพลาดโดนเป็นรูดบัตรแบบไม่รู้ตัวนะครับ ข้อ 6 นะครับ ใช้สิทธิพิเศษให้เต็มที่เลยนะ ซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องคะแนนสะสมทุกยอดใช้จ่ายกี่บาทกี่บาทนะ ก็จะได้คะแนนมากี่คะแนน บางบัตรเครดิตเนี่ยคะแนนมีหมดอายุด้วยนะครับ อย่าลืมใช้ด้วยนะ ส่วนตัวแนะนำว่าใช้บัตรเครดิตที่มันไม่มีหมดอายุจะดีกว่านะ อย่าง KTC เนี่ยก็ตัวหนึ่งที่ผมใช้ไม่มีหมดอายุนะ แล้วก็แนะนำให้ใช้เมื่อมีโปรโมชั่นด้วยนะ เพราะอย่างเช่น 1,000 คะแนนเนี่ยมักจะแลกได้ประมาณ 100 บาท ซึ่งถ้าเกิดมีโปรโมชั่นนะครับอาจจะแลกได้ถึง 200-300 บาทเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นนะ เท่าที่ผมสังเกตดู แล้วก็สิทธิบัตรเครดิตแต่ละใบเนี่ยก็ต้องใช้คุ้มด้วยนะครับ อย่างบัตรเครดิตเดอะวันเนี่ยใช้ในเซ็นทรัลก็จะคุ้มกว่าใบอื่นนะ บัตรเครดิตโลตัสเนี่ยก็จะคุ้มค่าในโลตัส บัตรเครดิตใน Shopee เนี่ยก็จะได้คะแนนพิเศษมากกว่าบัตรเครดิตทั่วไปนะ แล้วก็จะได้ส่วนลดที่ดีส่งฟรีใน Shopee ด้วยนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ หลายคนไม่รู้นะว่าเราสามารถใช้บัตรเครดิตเนี่ยกดเงินสดจากตู้ ATM ได้ด้วยนะ แต่รู้ไว้ก็พอนะครับ ไม่ต้องไปกดนะ เพราะว่ามันเสียทั้งค่าธรรมเนียม เสียทั้งดอกเบี้ย แล้วก็มันไม่คุ้มอ่ะ ถ้าเกิดจะกดจริงๆ ใช้บัตรกดเงินสดจะคุ้มกว่านะครับ ก็แค่รู้ไว้เผื่อกรณีฉุกเฉินก็พอสำหรับคนที่สนใจบัตรเครดิตนะครับ ก็ลองไปดูใน playlist ได้เลยนะ แล้วถ้าเกิดจะทำบัตรเครดิตนะครับทำผ่านลิงก์ด้านล่างผมก็ได้นะครับสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ลองดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย